สวัสดีครับพี่น้องสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอผมเลยครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับตามคลิปที่ผมทำไปนะครับ ที่เป็นสายเป้สายล่าครับติดตามลำสั้นนะครับพอดี FC ถามมาครับพี่ครับ ในคอมเมนต์นะครับลำสั้นยาวมันแตกต่างกันไหมนะครับวันนี้ผมจะมาคำตอบ จะมีคำตอบให้กับน้องๆ FC ที่ถามมาเกี่ยวกับลำสั้นกับลำยาวครับว่าความแตกต่างมันเป็นลักษณะไหนแบบไหนมันสั้นแล้วมันดีไหมยาวแล้วมันจะดีไหมมีข้อดีข้อเสียยังไงวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิก ไปดูครับ ตามที่ FC ขอมานะครับผมจริงครับลำสั้นกับลำยาวครับมีความแตกต่างยังไงครับก็ง่ายๆครับลำสั้นกับลำยาวครับอันดับแรกนะครับไม่ใช่เรื่องโจ๊กครับไม่ใช่เรื่องตลกนะครับอันดับแรกก็คืออะไรครับ ลำสั้นกับลำยาวมันแตกต่างนะครับ คือแตกต่างกันที่ความสั้นกับความยาวครับ <laughs> ถ้าผมพูดอย่างนี้ครับ FC ว่าโอ้ผมนี่กวนส้นเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่นะครับแค่ล้อเล่นเฉยๆนะครับก็ความแตกต่างก็คืออันดับแรกก็คือลำสั้นก็คือมันจะสั้นกว่าลำยาวลำยาวมันจะยาวกว่าลำสั้นนะครับผมครับอันนี้คือโจ๊กเฉยๆนะครับ วันนี้นะครับถ้าน้องๆเพื่อนสมาชิกครับสงสัยเกี่ยวกับลำสั้นกับลำยาวครับมันมีความแตกต่างยังไงครับตามหลักจริงๆครับลำสั้นกับลำยาวเราต้อง ผมก็เคยพูดไปหลายๆครั้งนะครับเกี่ยวกับลำสั้นลำยาวครับลำสั้นกับลำยาวมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ อันดับหนึ่งครับคือลูกที่ใช้ครับว่าเราใช้ลูกเบอร์1เบอร์2เบอร์3 6มิล8มิล10มิล12มิล16มิล แล้วแต่นะครับมันขึ้นอยู่กับลูกด้วยครับลูกยิ่งเล็กครับลำกล้องมันยิ่งสั้นนะครับพี่ครับลูกยิ่งใหญ่ลำกล้องมันจะยิ่งยาวปัจจัยขึ้นอยู่กับอะไรครับปัจจัยมันขึ้นอยู่กับท่อรังเพลิงที่เราใช้ครับ ความสั้นครับท่อรังเพลิงสั้นครับเราที่ใช้มันก็สั้นตามนะครับ ท่อรังเพลิงยาวนะครับ ลำมันก็ต้องยาวตามนะครับแล้วมันต้องยาวตามที่ผมว่าครับ ลูกใหญ่ ลูกขนาดใหญ่ครับมันต้องยาวกว่าลูกขนาดเล็กลูกขนาดเล็กมันต้องสั้นกว่าลูกขนาดใหญ่นะครับและนี้ความแรงมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมเคยทำคลิปหลายครั้งเพื่อนสมาชิกถ้าจำได้ครับเห็นไหมครับสูตรของผมแต่ละสูตรใช้ท่อนะครับท่อรังเพลิงครับขนาดนี้20เซน23เซน25เซน30เซน แล้วก็35เซน40เซนครับความยาวของเรามันจะไม่เท่ากันทั้งหมดนะครับไม่ว่า8มิลหรือว่า12มิลหรือว่า16มิลนะครับหรือว่า6มิลความยาวแต่ละเบอร์ครับความยาวแต่ละท่อกับท่อรังเพลิงครับมันจะใช้ความยาวไม่เหมือนกัน แล้วถ้าเกิด ความยาวนะครับความยาวของท่อรังเพลิงเท่ากันแล้วครับแต่มันเป็นที่ระบบด้วยว่ามันเป็นระบบไหนถ้าเป็นบอลวาล์วครับความยาวมาตรฐานเขาผมก็เคยทำไปแล้วครับแล้วทีนี้พอเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ มันจะมีรอยรั่วเยอะครับท่อมันจะยาวกับตัวที่เป็นบอลวาล์วไม่ได้ครับมันต้องย่นให้สั้นลงเพราะว่าเนื่องจากว่า เกิดจากรอยรั่วที่เป็นสไลด์นะครับผู้หญิงครับผมก็ทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้นะครับ หัวใจหลักของมันนะครับของ PVC gas นะครับเราจะรู้ได้ไงว่ารุ่นไหนเราจะใช้เราสั้นหรือเรายาวนะครับผมพูดระดับแรกครับว่าถ้าเราจะใช้นะครับผมสมมุตินะครับแล้วกันนะครับถ้าเราใช้ลูก8มิลนะครับ พูดถึงว่า8มิลเอาที่ท่อรังเพลิง30เซนแล้วกันครับท่อรังเพลิง30เซนเราใช้ลูก8มิลครับความยาวเราของลูก8มิลครับมันต้องอยู่ที่65เซนถึง70เซนครับ ถ้ายาวกว่านั้นครับ80ขึ้นไปครับถือว่ามันจะยาวเกินไปลูกมันจะล้าลูกมันพุ่งไปนะครับพุ่งไปกว่าจะออกปลายลำครับลูกมันเรามันยาวเกินไปครับมันเลยล้านะครับพี่ครับแต่บางคน หลายท่านใช้เป็นเม็ดครับอันนั้นก็ไม่ว่ากันครับแล้วแต่ความสามารถของแต่ละท่านแล้วก็ความเป็นยังไงครับความชำนาญของแต่ละท่าน แต่ละท่านที่ทำนะครับแต่ผมส่วนมากครับผมทำแล้วครับผมถ้ามันยาวเกินไปครับลูกมันจะล้านะครับแล้วทีนี้พอล้าแล้วครับเป็นไงครับมันพุ่งไปไม่ไกลมันเลยไม่แรงนะครับพี่ครับก็ประมาณตกอยู่ก็ไม่กี่เมตรนะครับก็20-30 เมตรแค่นั้นเองครับมันจะไกลๆไม่ได้เพราะว่าเรามันยาวเกินไปครับแล้วทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามันสั้นล่ะครับ เรามันสั้น มันจะเกิดยังไงครับถ้าเรามันสั้นนะครับสาเหตุที่เรามันสั้น เนื่องจากลูกที่พุ่งออกไปครับมันจะเป็นไงครับลูกที่พุ่งออกไปมันจะไม่แรงนะครับแล้วมันจะพุ่งไปไม่ไกลเนื่องจากว่าเรามันสั้นนะครับพอเรามันสั้นลูกที่มันพุ่งออกจากท้ายลำไปยังปลายลำครับแรงที่มันขับจากแก๊สท่อรังเพลิงครับมันขับไอ้ลูกพุ่งออกไปในลำนะครับ ความแรงที่ลูกมันพุ่งออกไปครับเนื่องจากท่อมันสั้นครับลูกมันวิ่งไม่สุดแรงของมันครับพอรุ่นวิ่งไม่สุดแรงเนื่องจากเรามันสั้นครับแต่ทีนี้เป็นไงครับลูกมันก็จะปลิวจะเหินนะครับแล้วก็จะไม่แรงครับแล้วก็ไม่เข้าเป้ามันไม่แม่นนะครับ เราต้องคำนวณนะครับผมบอกแล้วว่าเราต้องคำนวณที่ผมเน้นย้ำอีกครั้งครับเราต้องคำนวณให้ดูก่อนว่าเราอันดับแรกเราต้องใช้เบอร์ขนาดเท่าไหร่นะครับอันดับสองเราต้องรู้ด้วยว่าเราต้องใช้ความยาวของท่อรังเพลิงขนาดเท่าไหร่ครับ1นิ้วนิ้ว2นิ้วครึ่งหรือว่า2นิ้วแล้วแต่ท่านนะครับแล้วทีนี้พอได้ระยะความกว้างของมันแล้วความยาวของท่อรังเพลิงครับทีนี้นะครับ พอเรารู้ว่าลูกเราใช้ขนาดไหนท่อรังเพลิงใช้ความยาวขนาดไหนแล้วทีนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าเราต้องใช้ความยาวขนาดไหนนะครับไม่ใช่ว่านะครับท่อรังเพลิงสั้นนะครับใช้เราเป็นเม็ดอย่างนั้นไม่ได้ครับมันไม่ถูกต้องลูกมันจะล้านะครับเราต้องให้มันสั้นลงยวนๆตัดหลั่นลงไปครับผมแต่ละท่อรังเพลิงครับเพื่อนพี่ครับ แต่ละรุ่นนะครับผมจะลดหลั่งลงไปอย่างละ5เซน5เซน5เซนนะครับสำหรับเรานะครับ แล้วทีนี้ ลำที่ยาวนะครับพอถ้าเกิดว่าท่อรังเพลิงมันยาวครับถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อรังเพลิง35เซนหรือ40เซนครับแล้วทีนี้เราใช้ลูก8มิลครับเราใช้อยู่ที่40เซนหรือ50เซนครับเป็นไงครับลูกมันก็พุ่งมาไม่ไกลครับเนื่องจากว่าที่ผมอธิบายเมื่อกี้ว่าเรามันสั้นครับแต่ทีนี้ลูกมันส่งออกไปไม่สุดกำลังนะครับมันออกปลายลำก่อนครับทำให้ลูกมันปลิวเป๋ซ้ายเป๋ขวามันไม่แม่นครับแล้วก็ไม่แรงครับเราต้องใช้ไอ้มันเท่าสมดุลกันนะครับถ้าท่อรังเพลิงยาวย้ำครับท่อรังเพลิงยาวครับลูกมันต้องยาวตามท่อนะครับ ท่อรังเพลิงสั้นนะครับท่อลำมันก็ต้องสั้นตามท่อรังเพลิงครับแล้วทีนี้ พอสั้นแล้วไม่พอครับเราต้องคิดดูด้วยว่านะครับลูกที่ต้องใช้เราต้องใช้ลูกขนาดไหน แต่ละลูกแต่ละเบอร์ครับความยาวมันจะไม่เท่ากันนะครับก็คงเข้าใจครับผมพยายามพูดรวบรัดให้เข้าใจครับว่าระหว่างลำสั้นกับลำยาวนะครับมันแตกต่างยังไงครับวันนี้ผมก็พยายามพูดให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งเพราะผมเคยทำคลิปมาหลายๆครั้งแล้วเกี่ยวกับเราหรือลำนะครับก็ ตั้งแต่ที่ผมทำ ท่อระเพลิง20เซนนะครับ23เซน25เซน30เซน35เซนครับ40เซนเคยทำมาครั้งหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนพี่ครับ แต่พูดถึงว่าท่อรังเพลิงนะครับถ้ายาวเกินไปมันก็ไม่มีผลดีอะไรหรอกครับมันจะเปลืองแก๊สเปล่าๆนะครับ35เซน36เซน30เซนโอเคแล้วยวนๆนะครับถือว่าทำมาหากินได้ครับสายล่าพวกนี้ได้สบายๆนะครับไว้เข้าสวนเข้าไร่เข้าไร่เข้านาครับเอาไว้ไล่หมาไล่แมวครับมีมาทำร้ายปศุสัตว์และการเพาะปลูกของเราเท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับคลิปวิดีโอผมไม่เคยส่งเสริมเลยครับให้ใช้ความรุนแรงแล้วให้ทำผิดกฎหมายครับเพื่อสันทนาการและก็เอาไว้เข้าสวนเข้าไร่เข้านาของเราเท่านั้นเองครับอย่าไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ เพราะว่าไปใช้ในทางที่ผิดครับมันจะเป็นคดีอาญานะครับและก็ยุ่งยากนะครับเสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียอนาคตด้วยนะครับเพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจครับผมทำคลิปทุกครั้งครับผมทำด้วยความหวังดีครับแบ่งปันความรู้นะครับแล้วก็มาฝากเตือนเสมอนะครับ FC นะครับไอ้รู้จักเล่นไอ้รู้จักพอนะครับก็หลายๆอย่างนะครับก็ พยายามศึกษาด้วยเลยกันนะครับผมพยายามมาแบ่งปันตลอดให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะเป็นสายล่าสายเป้ครับผมจะทดสอบไปดูนะครับกับลูก12มิลนะครับกับลูก12มิล ลำสั้นกับลำยาวครับมันมีความแตกต่างไงเพราะว่าคลิปนี้ผมต้องลงก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆสมาชิกทำความเข้าใจเกี่ยวกับลำสั้นลำยาวมันมีความแตกต่างไงครับแล้วคลิปหน้าไปดูนะครับตัวที่เป็นสายเป้สายล่าที่ใช้กับลำกล้องสั้นกับลำกล้องยาวผมจะเปรียบเทียบความแรงให้ดูนะครับเพื่อนๆครับคลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งจริงๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผมมีสาระและก็มีประโยชน์มาฝากเสมอสวัสดีครับ